สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายออกอ่านอกบ้านมาหาทำงานพี่น้องเอ้ยมาพ้องัวคอกนี่งามงามพี่น้อง มาเบิ่งวิธีการเขาเจ้าเลี้ยงจังไดแน่พี่น้อง อ่าเพิ่นว่าเพิ่นให้กินกล้วยสับใส่ห้ำใส่กากน้ำตาลจ้ะพี่น้องให้กินช่วงบ่ายๆว่าซั่นพี่น้องบ่ให้กินช่วงเช้า จ้าผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามนี่เด้อจ้า นอนแบบสบายอารมณ์บ่มีแนวรบกวนบ่มียุงบ่มีแมงวันเนาะ จื้นบ่คอกเจ้า เจ้าทำความสะอาดทุกมื้อ เว้นมื้อ โอ้ย ป๊าดพี่น้องเอ้ยแต่มาเบิ่งงัวงามพี่น้องมาสมางามกระดอกกระเดียแท้ งามนี่แหละก็เอิ้นว่างัวงามเลี้ยงงัวดี อ้วนที่สีสันสดใส ถือหลักอนามัย งัวก็ มีความสุขจิตใจเบิกบานโอ้ยสะอ่อนเด้ เนาะ บ่อึดแนวอยู่แนวกินให้งัว ยังสับกล้วยกินคือเก่า กินมื้อละเที่ย อืมยังยังมื้อเช้ายังมื้อแลงให้กิน บ่ บ่บ่ได้ให้กินก่อน โอ้ ตามหลักนี่ให้กินยามมื้อแลงติ โอ้ ฮะ โอ้ <laughs> โอ้พี่น้องการสับกล้วยงัวกิน เพิ่นว่าให้กินยามมื้อแลงว่าซั่น ก็แม่นอยู่เดะเนาะเพราะว่า อ่ากล้วยนี่มันเป็นอันยาระบายเด้พี่น้องยาระบาย ถ้าถ้ากินก้อนหญ้าก้อนเฟียงนี่มันอาจจะเฮ็ดให้งัวขี้แหลวได้พี่น้อง อ่าคอกนี่เพิ่นให้กินยามมื้อแลง มันจังลึงคอกว่าซั่น อ่ามันสิฟ้าวเข้าคอกเลยไม่เอ้าตัวนั้นคองละ ยังบ่ได้แก่เสีย อุ้ย โหดเนาะ เอ้าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันมันขึ้นบ่ <laughs> บ่คันออกคอกมันสิโดดข้อหมูโลด อืมมันเป็นงัวขึ้นเด้องัวเป็นนิสัยจังซี่ไป นี่แม่ตัวนี้มันเป็นอีหยังเป็นห้อยลำปีบ่ โอ้แต่น้อยน้ำเขาบ่หรือมาเป็นอยู่นี่ อืมว่ามันบักเห็บจับบ่วะ อืม งามงามเนาะ อ่าโตพี่น้อง เอาจะซื้อมาที่ไหนจักโตให้แม่ก็ลูกบ่ สองโต โอ้มันมาได้อยู่นี่ตัวหนึ่ง โอ้ซื้อนิดหน่อยบัดมันมาออกลูกอยู่นี่ตัวหนึ่งก็เลยเป็นห้าอืมเจ้าเพิ่งเลี้ยงได้ปีกว่าบ่ฮะ
เออเขาก็ได้ปีดีละ
อืมเขาจะได้ปี ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเอางัวออก ออกทงแล้ว เอางัวออกไปล่ามทงหน้าแล้วพี่น้องก็เจ้าบ่อื่นมองเลี้ยง พี่น้องเอ้ยยายเห็นงัวเขาเจ้าอ้วนปานนี้ ยายก็เมื่อนี่ยายก็สิไปหาอันต้นกล้วยมาสับให้งัวกินกันนะพี่น้อง อ่ายายมาเอาซื้อแกบน้ำเหล้าแล้วมีลงสีนี่พี่น้อง แล้วมีห้ำเหลืออยู่สอบหนึ่งพอดียายเลยขอซื้อห้ำน้ำเพิ่นพี่น้อง ได้ห้ำแล้วพี่น้องยายเมื่อนี่ยายสิไปหากล้วยมาสับให้งัวยายกินพี่น้อง เพื่อมันอ้วนคืองัวเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ยมาพ้องัวอยู่กลางทางนี่ แล้วมันงัวผู้ใดบานนี่พี่น้อง งัวผู้ใดหลุดมาเนาะบานนี่เนาะ สองโต ห้าเสียกพร้อม งัวผู้ใดแล้วนี่ เออ งัวไผนี่พี่น้อง โอ้ยพี่น้อง พระเจ้าผูกผูกไว้ให้ดินี่ งัว งัวผู้ใดงัวผู้ใดหลุดมางัวผู้ใดหลุดมา เออ อยู่ถนนอันทางทางหน้าย่ายนี่พี่น้องนี่ย่ายว่าสิไปเอากล้วยต้นกล้วย ตักงัวผู้ใดบาทนี่พี่น้องสองตัว ฮะ งัวผู้ใดเนาะคืองามเถอะนี่ สองตัว ตัวนี้บ่ได้ผูกผูกตัวหนึ่ง ป้าดงัวคืออ้วนแท้ พี่น้องเอ้ย จักงัวผู้ใดเด้อบาทนี่เด้อ ยายมาพอพอดีพี่น้องนี่งัวผู้ใดนี่ ฮะ มาเอาเด้องัวผู้ใดนี่งัวไผ งัวไผหลุดมาสองโตอยู่ทางทางนี่ จักงัวผู้ใดพี่น้องอ้วนอ้วนพี่น้องซะมาอ้วนเท่านี้ เฮ็ดจังไดล่ะสิพ่อเจ้าของเพิ่นนี่ บ่เคยเห็นนะพี่น้องงัวบ่เคยเห็นนี่จักงัวผู้ใดนี่สองแม่นี่พี่น้องนี่ โอ้ยยายว่าสิไปอันตัดต้นกล้วย มาพ่ออยู่เออกลางทาง โอ้ย จักงัวผู้ใดเด้อสองตัวนี่เด้อมาเอาเด้อ พี่น้องเอ้ยรวบรัดตัดตอนมาแล้วพี่น้องไปเอาต้นกล้วยมาแล้ว เอาไปขอซื้อต้นกล้วยเพิ่นเจ้าบาทพี่น้องแล้วก็แฟน ก็มาสับพี่น้อง ก็มานั่งสับเอ่ออยู่อันนี่แหละจ้ะพี่น้องสับใส่หม้อ สับใส่หม้อย่ายก็ไปเอาห้ำพี่น้องเอาเกลือ กากน้ำตาลย่ายบ่มีพี่น้องย่ายยังบ่ได้ไปซื้อมา ยังบ่ทันมีพี่น้องก็เลยเอาเกลือใส่กับห้ำเนาะพี่น้องใส่กับอ่า หยวกกล้วย ลำกล้วยสับพี่น้อง เพิ่นสับอันม่นๆพี่น้อง ยายก็มาคนพี่น้องคนให้มันเข้ากันเนาะพี่น้อง เพราะว่าสิได้เอาไปให้งัวกินบ่ได้กินโดนแล้วงัวยายไปเห็นงัวเขาจะอ้วนสะอ่อนพี่น้องเอ้ย เอาหอดคอกหอดลักแล้วพี่น้อง ยายอัน สับกล้วยให้กินพี่น้องเอ้ยสับกล้วยใส่กับอันห้ำเนาะพี่น้อง อันเขาเจ้าเฮ็ดให้กินประจำงัวเขาเจ้าอ้วนท้วนสมบูรณ์อยู่เนื้ออยู่โตเนาะ บัดนี้ยายบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วพี่น้อง อ่าตั้งแต่ต้นปีพุ่นละ บอกง่ายๆว่าเกือบปีไปบ่ได้เฮ็ดให้กินนี่ แต่ซื้อมาใหม่ๆยายเฮ็ดให้กินนี่แม่ท้องนี่อ้วนอ้วน นี่พี่น้องเฮ็ดให้กินแล้ว กินบักลากิน อันนี้น้อยสองตัวนี่ยังกินบ่เป็นยังบ่เคยกิน แต่ว่าหาอันไปกินหัวอาหารน้ำหมูหัดกิน ติดหัวอาหารหมูพี่น้องเปลืองหัวอาหารหมู เพราะว่าเอามาให้งัวหน่อยนี่กินน้ำพี่น้อง เออแม่เพิ่นนั่นมันนมหน่อยพี่น้อง จอยพี่น้องมันจอยงัวยายจอย เดี๋ยวพ่อกำลังไป เครื่องตัดหญ้าลงไปตัด หญ้าอยู่หน้า ยายเห็นงัวเขาเจ้าแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ยอ้วน อ้วนท้วนสมบูรณ์เนาะเขาเจ้าเลี้ยงใส่ใจพี่น้อง เขาเจ้าเคยเฮ็ดเฮ็ดให้กินแบบใดเขาเจ้าก็ให้กินตลอดพี่น้อง เฮ็ดให้กินตลอดมันก็เลยอยู่โตมันก็เลยอ้วน อันนี้ ไปซื้อเขาเจ้ามาพี่น้องนี่เก้าบาท ก็เลยมาสับให้กินได้ห้ามมาพอดีพี่น้อง ได้ห้ามมาพอดียายก็ เลยเอาใส่ห้ามให้กิน มาขอกินแล้วได้บานพี่น้องเอ้ยลูกข่อย มาขอกินแล้วเด้เด้เด้แม่ตักให้หมูกินก่อน พี่น้องเอ้ยได้เอาหัวอาหารหมูมาให้กินนี่เอากินน้ำกันลูกกินน้ำกันเด้อ กินน้ำกัน อย่าส้นกันเด้ออย่าส้นกันกินน้ำกันนะลูก เอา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 แม่ให้กินแม่ให้กิน กินลูกกินกิน อืม เอวกินคนเดียว กินกินกิน เอาให้แม่เพิ่น เอานี่ ให้แม่มากิน กินลูกกินกิน ทำมืดเหรอ เอากินลูกกินกิน แล้วก็หมาแล้วก็ไก่มาญาติกิน แล้วพี่น้องเอ้ยหาที่มันกินตัวน้อยๆจังซี่ล่ะพี่น้อง เพราะได้เป็นยาบำรุงมันเสริมเป็นกับน้ำนมแม่มันเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดอีหยังหรอกจังซั่น เอาจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็เอาซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้ากับพ่อกับยายใหม่จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็หวัดดีเนาะค่ะ